สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแสกสิพามาลงใส่มองกับลุงบั่น มื้อนี้อยู่น้ำโขง เอาติดตามชมเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิโชคสิหมานบ่ โอเคครับ เอาติดตามมาครับ อ้าว ออกเรือแล้วพี่น้องเอ้ย ออกเรือลงกลางน้ำโขงแล้ว ฟังเสียงเรือพุ้นพี่น้องเอ้ย ออกแล้ว ติดตามชมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งบาดนี้ ปล่อยแล้ว ปล่อยมองแล้ว ปล่อยข่ายแล้ว อยู่กลางโขงพี้เด้อพี่น้อง เบิ่งเอาพุ้น มากับลุงสุบันมื้อนี้ เอาเบิ่งเพิ่นเฮ็ด มาอยู่หัวเฮือแล้ว ปล่อยเครื่องแล้ว เครื่องเรือหาง เอาเบิ่ง โอ้ย มื้อนี้ก็ดี แดดฮ้อนแท้ๆ พี่น้องเอ้ย เอาปล่อยเบิ่งนะ เอาจักหน่อยเบิ่ง ว่าสิเป็นแนวใด สิโชคสิหมานบ่ อ้าว ได้อีกแล้ว เอา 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 ยามแล้วพี่น้องเอ้ย หมานแล้ว หลายตัวแล้ว เอา เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งไปครับพี่น้อง เอา เบิ่งไป เก็บลุงบันเลย เก็บ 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝั่งลาวก็ดี พัดแดดส่องบาดนี้ สะท้อนแสงพี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งต่อไป เบิ่งเรื่อยๆ ลุงบัน ยามใดสะปลายอนลุงบัน
ยามเดือนหน้านี่แหละ
บ่ อ๋อ เดือนหน้านี่ก็ได้พอดีแล้ว มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอา เก็บลุงบันเอ้ย เก็บไป พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย ละ 5 โล 10 โล 20 30 โล อ้าว ถืกอีกแล้ว เอา เก็บ ตอนน้ำขึ้นนี่แหละเนาะ มันสิหลายเนาะ ปลาเนาะ อันนี้พี่น้อง ปลายอนเคยเห็นอยู่บ่นี้ ปลายอนแหละนี่พี่น้องเอ้ย ภาพบ่อยากชัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แสงแดดสะท้อนขนาดลงน้ำโขง แดดฮ้อน โห ยกให้เพิ่นเบิ่งแน่ลุงบัน โห ทั้งปลาขาวปลายอน โห ขนาดพี่น้องเอ้ย ถืกหลายขนาดบาดนี้เบิ่งแน่ โห ขาวเปื้อ โห เพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาขาว โห เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย โห
บ่ว่านั่งสิ
ปลาโถ คัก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  เอา ปิดเอาลุงเอ้ย โอ้ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ ได้หลายขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ โอ้ โอ้ พี่น้องเคยเห็นบ่ผู้ อันนั้นฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แม่นฝั่งไทยเด้ แต่มันก็มืดแน่ เพราะว่ามันถึกแสงแดดพี่น้องเอ้ย สะท้อนแสงน้ำโขง โอ้โห พี่น้องเอ้ย ผู้น่ะ ปาโธ่ เบิ่งแน่ผู้ ปาโธ่ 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 โอเค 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 ผู้ ปาโธ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาผู้ เบิ่งดูลุงบานผู้ พี่น้องเอ้ย เอา คืน บัดนี้ผู้ได้ส่ำนี้ละ พออยู่พอกินละ ไปคืนลุงบาน เอา คลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวแสกหน่อยเด้อครับ ขอบคุณครับ